ไปก็ไปเฮ็ดเรื่องไรครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ พรรธน์พลคนรากหญ้าครับมารายงานตัวกันแล้วนะครับคลิปนี้ผมมารายงานตัวอยู่ที่บ้านม่วงหวานตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาอีกหนึ่งครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่ผมเดินทางมาเพราะว่าผมมีนัดกับช่างอดิศักดิ์นะฮะว่าจะนำรถ ไปให้กับลูกค้าที่ฝั่งสะหวันนะเขตสปป.ลาวนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่ารถคันที่ช่างอดิศักดิ์จะ เอาไปส่งให้กับลูกค้าที่ฝั่งสะหวันนะเขตนั้นจะมีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างที่ท่านผู้ชมคิดกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมกันแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับมาสวัสดีครับช่างศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม
โอ้ไม่ได้พ้อกันหลายเดือนแล้ว 2-3 เดือนแล้วเนาะ
แม่นครับ
3 เดือนเนาะ
3 เดือนครับ
เนี่ย3 เดือนมาเข้าแล้วมา3 เดือน
ครับ
อันนี้ก็ ที่ว่ามาหาช่างศักดิ์บรรยากาศสิไปข้ามไปฟังเล่าคือ
ครับผมต้องไปฟัง
นำกัน ไหนขั้นใดที่ว่าจะข้ามไปฟังเล่าช่างศักดิ์
ท่านนี้ครับ
ไหน
นี่กำลังเฮ็ดสีกำลัง
ว่าเป็นอุปกรณ์เป็นชิ้นส่วนเป็นชิ้นส่วนนี่บ่
แม่นครับ ครับผม
โอ้ไอ้นี่ครับท่านผู้ชมนี่ที่ผมบอกแล้วที่ผมบอกว่าให้รอดูนะว่ารูปทรงจะเป็นยังไงรูปทรงเป็นอย่างนี้นะครับนี่
ครับ
ไม่ได้ประกอบนะครับเพราะว่ารถไปทาง ข้ามไปสปป.ลาวนี้ ไม่ได้ประกอบนะครับเพราะว่ามันข้ามประเทศนะก็คือเขาสั่งมาแบบนี้นะครับอันนี้เฮ็ดจังไดช่างซักคือกำลังพ่นสีใหม่
ใช่ครับ นี่ ครับผมกันนี่สีแห้งกับแพ็ค
แพ็คแล้วก็
กับขึ้น
เอาไป
แพ็คแยกชิ้นครับ
แพ็คแยกชิ้น
ครับ
ใส่รถแล้วก็เอาข้ามไปประกอบฟังเล่า
ฟังเล่าครับ ครับผม
โอ้โหอันนี้บังโคลนเนาะอันนี้ชุดผานไถหลัง
ครับ ไทยหลังครับ
อันนี้ใบมีดด้านหน้า
ครับผม
อันนี้ก็ไฮดรอลิก
ครับ
อันนี้โค้งป่ะครับนี่
ครับจะเป็นเสื้อเกียร์
อันนี้เสือเกียร์
โค้งสยามครับ NC131 ครับ
สยาม NC 131
ครับ
3 เกียร์เดินหน้า
ครับ
แล้ว
ชุดโค้ง
ชุดโค้ง
ครับผมชุดโค้งตัวนี้จะเปลี่ยนถอดออกได้ครับจะแยกชิ้นจะแยกจะถอดจะไปแบบนี้นะครับแต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ถอดออกไว้
อ๋อ เนี่ยท่านผู้ชมไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันถอดได้นะครับเพราะว่าเห็นวางอยู่นี้นะครับก็คือเป็นชิ้นส่วนหมดเลยนะครับเนี่ยจะเอาไปแบบนี้เลยเป็นบอช่างศักดิ์
ครับผมก็คือแยกพันเรียบร้อยครับเก็บเรียบร้อยก็คือไปเป็นชิ้นตัวใดลงกองได้ก็ลงกอง
ต้องพัน อ๋อ ครับอ๋อจะใส่กองน้ำ
คือปิด ครับผม
อย่างพวกเล็กๆน้อยๆอย่างซี่เนาะ
ครับลงกองครับ
ลงกอง
ลงกองปิดแพ็ค
ที่ว่าพยายามเอาให้มันน้อยชิ้นที่สุด
ครับ ชิ้นใหญ่ที่เฮ็ดให้น้อยที่สุดครับ
โอ้โห ก็จะมีโครงนะครับโครงไอ้นี่ตัวหลังคาเนาะ
ตัว
โครงหลังคาเป็นบ่เนี่ย
บอครับแม่นๆครับพี่โค้งหลังคา
อันนี้นี่โครงหลังคา ไอ้นั่นตัวขั้น
ข้ามดัน
หน้าขั้นด้านหน้า
ครับ ตัวหลังคานี่ผมไว้บนบ้าน
อ๋อ
ครับไม่ได้เอารถขนาดลงมาแต่รถฮอมาเรียบร้อยแล้ว
ห่อเรียบร้อยแล้วบ่
ครับผม
หลังคาน่ะบ่อ๋อ โหท่านผู้ชมเนี่ยเป็นอย่างสภาพเช่นนี้เลยนะเดี๋ยว เขาข้ามกันเมื่อใดก็
ข้ามกัน
เมื่ออื่นบ่
มื้ออื่นครับผม
เมื่ออื่น
วันเสาร์
วันเสาร์
ครับผม
วันนี้วันศุกร์นะครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้วันเสาร์ก็จะไปข้ามด่านที่สะพาน
วันเสาร์ มุกดาหารครับ
มุกดาหาร
ครับผม
ข้ามไปสะหวันนะเขตเนาะ
สวรรณเขต
โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวใน ตอนที่อยู่ที่อู่ช่างศักดิ์นะครับหลังจากนั้นก็เดี๋ยวเอาไปข้างขึ้นหนึ่งมันบอก
ครับผม
ไปประกอบ
ประกอบ
เอาข้ามไปแล้วไปประกอบแล้วก็ไปทดสอบเทสให้กับลูกค้า
ครับ ค่อยข้ามความกลับมาครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมครับกับคลิปนี้ของพรรธน์พลคนรากหญ้าและพรรธน์พลไลฟ์สไตล์นะฮะก็จะเป็นการข้ามไปส่งลูกค้าฝั่งลาวครั้งแรกแล้วก็พรรธน์พลไป ในครั้งแรก ที่ประเทศลาวเหมือนกันนะครับก็เคยคิดว่าจะไปหลายครั้งแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสวันนี้มีโอกาสนะครับก็ไปกับช่างศักดิ์นะฮะ2 คนไป3 คนห้องเป็นวะ
สามคนครับ
ไป3 คนข้ามไปแล้วกลับกี่คน
กับสามมือครับ
เรากลับ3นึกว่าไปหาเมียฟังพูดอีกคนเนี่ย พูดหยอกเราเขาเล่นกันนะตรงนี้เป็นโครงนะฮะท่านผู้ชม
ครับผม
นี่โครงทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับสีแห้งแล้ว ล้อสีแดง รถตอนนี้เป็นสีแดงนะครับ นี่โครงนี่ก็แห้งแล้วเนี่ย นี้ส่งไปสปป.ลาวนะครับ นี่ก็แกะเป็นชิ้นส่วนเลยครับนี่กองอยู่นะ ทุกชิ้น เป็นเศษเป็นเศษเลยนะครับ เราก็ต้องใช้ จะหาถุงปุ๋ยมาพันนะครับถุงปุ๋ยมาพันเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งสะหวันนะเขตนะ นี่ก็เป็น คานหน้าใบมีดนะใบมีดด้านหน้านะฮะ อันนี้เป็นกันชนหน้ากันชนตัวโค้งตัวรับ กระบอกไฮดรอลิก อันนั้นเป็นตัวหลังยกหลัง เป็นอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ส่วน ควงเกียร์สยาม คูโบต้า NC 131นะฮะไม่ใช่ FCD นะ มี3เกียร์เดินหน้า อันนี้เป็นโค้งนอนหรือว่าตั้ง นอนเหรออ๋อ นี่รถอยู่ในอู่มีจะคันละ
ตอนนี้มีที่เหลือจะมีคิวมี1
คิว
2 3 6คันครับ
6 คัน
6คันจอดรอ
โอ้เดี๋ยว ไปเบิ่งไอ้นี่
ครับ
คันใหม่บ่ครับนี่
อันนี้โค้งเกียร์ใหม่ลูกค้ามาเฮ็ดครับตอนนี้เพิ่งใช้งานได้ประมาณจัก2
อ๋ออันนี้ไปใส่
ปี
ไอ้คันไหนที่ว่าไปเข้าไปเอา
แต่ ขั้นนี้ละพี่ไปเอามานี่ขั้นนี้ไปเอาครับผม
อ๋อคันนี้บ่ ที่ว่าอยู่ไอ้เชียงยืน
ครับเชียงยืนครับราคา
อ๋อ เชียงยืน
กลับมาจากลาวกับที่ขึ้นชุดนี้ ขั้นนี้กับขั้นนี้แล้วก็เดี๋ยวขั้นนี้ออกก่อนครับ
อ๋อคันนี้ไปใส่เนี่ย
ขั้นนี้ไปหนองมอซ้อหนองบัวลำพูครับ
อ๋อโอ้ส่วนมากจะเป็นไอ้สยามเนาะ
สยามครับ
สยามเมื่อไรอันนี้ก็สยามนะ
แมนครับสยาม
สยาม ไอ้ตัวนี้เป็น FCD เนี่ย
ครับ FCD
เออไอ้ตัวนี้ก็ FCD
ตัวนี้ FCD ครับ
อ๋อ FCD 2 ตัว
อยู่ข้างนอกจะเป็น ที่เป็นสยามพัฒน์ FCD พัฒน์
อ๋อ FCD พัดตัวล่าสุด
ครับผม ล่าสุด
อ๋อ
แล้วก็มี
มันแลนมันเบาดีเนาะ
ครับ
มันบ่ค่อยจมเดีแลนถนนทางเรียบกับแลนดี
ครับ
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอชมตอนที่ผมเดินทางข้ามไปฝั่งสปป.ลาวกับช่างอดิศักดิ์นะครับท่านผู้ชมฝากติดตามไว้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับคลิปนี้ที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าและพรรธน์พลไลฟ์สไตล์ด้วยและอย่าลืมฝากช่องของ ทองพูนการเกษตรของช่างอดิศักดิ์ด้วย
ครับ ครับก็คือฝากช่องด้วยนะครับช่อง ชื่อช่องอภิศักดิ์จันทวิเศษนะครับ
ช่องอภิศักดิ์นะ
ใช่ครับก็คือเจ้ารถเหล็กกับเจ้ารถเหล็ก
อ๋อ ก็คือ
สนใจติดต่อได้นะครับเบอร์โทรนะครับ
ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้นะครับหรือเข้าไปดูที่
ครับ ครับผม
ช่างอดิศักดิ์
เฟซบุ๊กก็ได้ครับเฟซบุ๊กก็มี
Facebook เพจไหมเพจ Facebook มีไหมเพจก็มีนะ
เพจก็มีครับ เพจก็มีเจ้ารถเหล็กครับ
อ๋อตอนนี้มีผู้ติดตามกี่คนละกี่หมื่นละ
ก็คือตอนนี้ยังไม่เยอะครับ
ยังไม่เยอะนะ <laughs> ยังไม่ถึงแสน
<laughs> ยัง
<laughs> โอเคครับฝากติดตาม
ครับ ฝากด้วยนะครับ
ของช่างอดิศักดิ์ไปด้วยนะครับต่อเพราะว่ารูปรถก็อาจจะเคยเห็นหลายๆคลิปแล้วนะครับไปดูของช่างอดิศักดิ์ก็ได้แล้วก็ไปดูที่ช่องของพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยก็ได้นะครับว่ารูปทรงของ
ครับผม
ค่ายของช่างอดิศักดิ์หรือว่าทองพูนการเกษตรนี้จะมีรูปร่างลักษณะเป็นเช่นไรเอาโอเคครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่เข้ามารับชมไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ